ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Zone โฟร์ Extreme ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะเอาเซต ซอเบตมารีวิวลงดันซับนะครับ ซอเบตที่ผมจะใช้รีวิวในวันนี้ก็จะเป็นซอเบตบวกหนึ่งนะครับ อสองโอนครบ ก็จะใส่หินประมาณนี้บวกสิบเอ็ด บวกสิบหก ประมาณนี้ ดี อี ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน status ก็ Spe สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด cri เจ็ดสิบเจ็ดจุดหก cri damage หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดสามนะครับ ก็เซตซอเบตนี่เป็นเซตที่ค่อนข้างที่ status ค่อนข้างงอมแงมซอมแซมอยู่นะครับทุกคนเป็นเซตที่ status สู้เซตอื่นไม่ค่อยได้เนาะแต่ด้วยความที่มันก็ค่อนข้างอีแรงแล้วก็ อีแบบ รวบมอนให้ด้วยแล้วไม่ต้องวิ่งเก็บของอะ skill ที่ใช้ก็จะเป็น skill บวกแปด อ่ารวมของ Fantastic <laughs> รวมเซตก็จะเป็นบวกเก้านะครับก็มี Fantastic Fighter โอเคเรามาลุยกันมาดูว่า status นี้สามารถหนึ่งฮิตโจกได้หรือเปล่าผมว่าไม่น่าได้นะต้องรอดูไปกัน มา นี่ครับซอก็เป็นเซตที่อีไกลแล้วเป็นเซตสองจังหวะเนี่ยเห็นไหมมันรวบมอนมาให้เราอะเราไม่ต้องไปเดิน ไม่ต้องไปเดินวิ่งเก็บอะมอนมันไม่กระจายด้วยสำหรับสายฟาร์มนี่ น่าจะดีมากๆเลยเพราะว่าไม่ต้องเดินหานี่ เป็นเซตสองจังหวะนะครับทำ damage ตั้งทำ damage ได้ตั้งแต่ตอนกระชากแล้วก็ตอนลงพื้นตัวที่ไม่โดนกระชากถ้าอยู่ในในระยะพื้นนะทุบพื้นอ่ะก็ก็โดนเหมือนกันนะครับ นี่ประมาณนี้ นี่รวบมอนให้ด้วย แบบนี้เก็บของชิวๆเลยครับ ซอเบตเป็นเซตที่ไปได้แทบทุกดันนะครับไม่ใช่แทบทุกดันอ่ะไปได้ไปไปได้ทุกดันเลยแหละ แต่จะไปดันที่มัน มอนโจ๊กเอ้ยมอนตัวบอสมันเลือดเยอะๆก็ต้องทำของเพิ่มหน่อยนิดนึงเพราะว่าซอเบต status มันค่อนข้าง สู้เซตอื่นไม่ได้ประมาณนี้ดีกว่าแต่ E มันดีครับ E มันดี E มันแรงและ E มันดีด้วย เร็วนะไม่ได้ช้านะเขาถือว่าค่อนข้างเร็วนะครับ ข้อเสียของซอมีแค่เรื่อง status นะอย่างอื่นๆนี่แทบไม่มีเลย ดึงมาจากไกลๆรวบมอนมาให้กองตรงพื้นตรงข้างหน้าเราไม่ต้องวิ่งเก็บของ มอนไม่กระจัดกระจายนะครับ ดูดิ ฟึบ หมดเลยนะ เห็นไหมตัวที่ไม่โดนกระชากก็ โดน damage ตอนลงพื้น ตอนทุบพื้นนี่ มอนไม่ค่อยกระจายด้วยเก็บของชิวๆเอาไปลงจีนนะผมว่าน่าจะ work เพราะว่าจีนนะมอนเยอะมากครับทุกคน อันนี้ก็ต้องลงดีนะ ราคาตอนนี้นะพูดถึงเรื่องซอเบตก็เดิมๆอยู่ที่ประมาณ พันหก พันเจ็ดร้อย แล้วแต่จะหาได้นะครับส่วนบวกเจ็ดก็ราวๆ สองพันสองร้อย สองพันสามร้อย สองพันสี่ร้อย แล้วแต่โคลนไม่โคลนนะครับ ประมาณนั้น อ่าส่วนบวกเก้าก็ สองพันเจ็ดร้อย ถึง สามพัน แล้วมั้งประมาณนั้น ก็เป็นเซตที่ใส่ได้เวลน้อยนะครับ เวลสามสิบหรือสามสิบห้านี่แหละใส่ได้ ก็ค่อนข้างเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ที่จะมาทำของฟาร์มก็เซตนี้เป็นอีกหนึ่งคำตอบ ไม่ต้องใช้ step อะไรมากด้วย E ง่ายครับ ผู้เล่นใหม่มือใหม่นี่เอามาลงดันฟาร์มชิวๆเลยเนี่ย ฟาร์มซับก็ชิวๆเลยนะ ถ้าผมตีซอเบสเซตนี้พันหกนะครับ รวมของ cast รวม skill ของผมอะของ cast ผมเท่าไหร่ ไม่น่าไม่น่าเกินสองพันห้าครับ skill บวกแปดก็ไม่กี่บาทเอง นี่มีฉายานะ แต่เราเราต้องไปดูว่าเราจะ E โจ๊กอะกี่ฮิตเราสามารถ E E ซ้ำโจ๊กได้ไหม ถ้า E ซ้ำได้อะมันก็โอเคอยู่ ต้องรอดู damage โจ๊กนะครับ ผมก็ไม่เคยเอาซอเบตมาลองเหมือนกัน ซึ่ง status ที่เราใช้นี่ก็แค่ สองพันเจ็ดร้อย นิดๆนะครับ แล้วก็เป็น E แค่ E บวกแปดรวมเซตเป็นบวกเก้าด้วย ถ้าใส่ skill บวกเก้าก็น่าจะ น่าจะตายการันตีตายปะ ไม่แน่ใจ ต้องลองดูครับ เนี่ยมีงบ สองพัน กว่าๆซอเบตมาลงฟาร์มซับเนี่ยก็กำไรดีเหมือนกันนะทุกคน หรือจะเอาไปเก็บเวลดันจีนก็น่าจะไหวชิว นี่ นี่เห็นไหม ไม่ต้องกระชากให้โดน ถ้าจังหวะลงพื้นมันโดนมันก็โดนนะ เอาไปลงเก็บหนึ่งเก็บสองเก็บสามเก็บสี่ลงได้ยันเก็บสี่อ่ะ แต่เก็บสี่ก็ต้องดัน status หน่อยนะครับ เก็บหนึ่งเก็บสองนี่ผมว่าน่าจะไหวชิวนะ เดี๋ยวผมต้องลองลงให้ดู อาจจะใช้เวลาหน่อย แต่ถ้าเป็น E บวกเก้าได้นี่ก็จะดีกว่านี้ แต่ถ้าใครไม่มีก็ใช้นี่แหละบวกแปดรวมเซตเป็นบวกเก้าเดี๋ยวผมจะลองไปทดสอบลงเกมให้ดูด้วย เป็นคลิปๆไปว่าจะไหวหรือเปล่า ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวผมก็ต้องใช้บวกเก้ามามาทำคลิปละ เอาเป็นว่าเอาเซตนี้ไปลองทดสอบดีกว่า ของที่ผมใช้อะสองแสนสามแสนสองร้อยเคสามร้อยเคสี่ร้อยห้าร้อยเคอันนี้ยังไม่ถึง M เลย อันนี้ก็สอง M สาม M เจ็ดสิบห้าบาท สามส่วนที่ผมเห็นคนขายสี่ห้าร้อยรวมเซ็ตก็สองพันกว่า ประมาณไม่เกินสองพันห้าทุกคน จริง รวม skill อะแต่ต้องมีฉายานะ ต้องมีฉายา Fantastic Fighter นะครับ มาดูโจ๊กเราจะ E กี่ครั้ง ถ้ามัน E สองครั้งอะแต่มันสามารถ E E เบิลได้ E แบบ ได้ก็ดีนะ เฮ้ย แล้วมันทำได้กะเนี่ย E สองครั้ง แต่มันสามารถรวบสองครั้งได้ก็แบบนี้ก็โอเค ไม่จำเป็นต้องใส่บวกเก้าแล้วทุกคน ถ้าเราแค่ฟาร์มซับเวย์นะ แต่เราต้องไปดูว่าตอนเกฟอะมันจะไหวหรือเปล่าให้ E บวกเก้าต้องใส่ E บวกเก้า โอเคครับสำหรับรีวิวลงซับก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ก็เซตเดิมๆก็ไม่ได้แพงนะพันหกพันเจ็ดก็หาใส่ได้เซตเป็นเซตที่ดีครับเล่นง่ายอีง่ายรวบมอนให้สะดวกสบายในการเก็บของแล้วก็ใส่ได้เวลแค่เวลสามสิบอ่ะผู้เล่นใหม่เวลน้อยๆเอามาใส่ได้เลยเอามาใส่ของแคสพวกเวลน้อยๆก็ได้ พวกมือกงเล็บพวกนู่นนี่นั่นที่มันนั่นอ่ะเพราะว่าถ้าเราไม่ได้ไปลงดันพวกดันแดงก็เน้นสเปรย์เน้นคีเมตคีเลตไปเลยอันนี้คีแค่เจ็ดสิบเจ็ดเองนะไม่ได้คีร้อยนะครับจริงมันดันได้เยอะกว่านี้มันต้องดันแคสอ่ะเพราะว่า status ของ ซอมันค่อนข้าง จะเรียกว่ากากก็ไอ้นั่นมันมันเรียกว่าไม่ดีแล้วกัน status มันค่อนข้างไม่ดี แต่อีอะมันดีอีมันโกง ถ้าเพื่อนๆทำก็ใส่หินบวกสิบสองบวกสิบสามเหลืองก็ได้อันนี้มันติดมาผมขี้เกียจถอดก็ประมาณนี้เพื่อนๆถ้าเป็นประโยชน์ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับหรือถ้าผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยด้วยวันนี้ผมจิมมี่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ